ทีนี้นะครับเมื่อลูกหา formal charge ได้แล้วนะครับ เราจะมาพิจารณาโครงสร้างที่เหมาะสมที่สุดครับ ขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าโครงสร้างที่จะเหมาะสมที่สุดครับ อันที่หนึ่งครับ formal charge ต้องต่ำๆหรือไม่ก็เป็นศูนย์หมดเลยจะดีมากๆเลยโอเคปะถ้ากรณีมีประจุผลรวมของ formal charge ต้องเท่ากับประจุ ถ้าที่ En สูง formal charge ต้องเป็นลบ En ต่ำ formal charge ต้องเป็นบวก ถ้าประจุสูงๆมักจะไม่ค่อยเหมาะสม เช่นบวก2บวก3ลบ2ลบ3อะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับลูกครับ เรามาดูครับ ถ้าทั้ง 3 อะตอมนี้นะครับ ก็คือซัลเฟอร์ คลอรีน และไนโตรเจน ลูกสังเกตนะครับ อันไหน En สูงสุดครับคำตอบคือ ไนโตรเจนถูกไหมลูก ไนโตรเจนสูงสุดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ซัลเฟอร์สูงสุดนะ อย่าลืมว่าไนโตรเจนรองจากคลอรีนถูกไหมสูงสุดคือฟลูออรีนรองมา ออกซิเจนรองมา คลอรีนถึงมันจะเป็นไนโตรเจนนะครับ ลูกครับ โครงสร้างไหนจะเหมาะสมที่สุดลูกพิจารณา นิดนึงครับ ให้ลูกเดาก่อนว่าโครงสร้างไหนจะเหมาะสมที่สุด ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตุ้มบานบุ้มนะครับนะ คำตอบคืออะไรครับ โครงสร้างที่ 2 ครับลูกครับ เหมาะสมที่สุด ทำไม 2 ถึงเหมาะสมที่สุดครับ มาพิจารณากันครับ ลูกสังเกตนะครับ โครงสร้างที่2เนี่ยสังเกตว่าธาตุไนโตรเจน En สูงที่สุด พอ En สูงกว่า 2 ตัวเนี้ย และ En มันก็เป็นลบด้วย ส่วนธาตุที่ En ต่ำธาตุที่ En ต่ำ formal charge อาจจะต้องมี En น้อยๆหรือเป็นศูนย์เห็นไหมโอเคปะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเหมาะสมที่สุดนั่นเอง 1 ไม่เหมาะสมตรงไหน ลูกสังเกตไนโตรเจนเป็นธาตุที่ En สูงที่สุด แล้วมันไม่ติดลบอะ แต่ซัลเฟอร์ดันติดลบอะมันก็เลยไม่เหมาะสม โอเคไหมลูก ส่วนโครงสร้าง C ไม่เหมาะสมตรงไหนครูครับครูขานี่ไงคะไนโตรเจน En สูงสุดเลยค่ะ แล้วก็มี formal charge เป็นลบ แล้วก็ลบเยอะด้วยค่ะ ลูกครับ อย่างที่ครูบอก ถ้าลบสูงๆ เอาไหมครับ ไม่เอา อะไรที่ formal charge สูงๆ เรามักจะไม่เอา ถ้าเลือกได้เราจะเลือกที่ formal charge เป็นไง ต่ำๆ โอเค ไม่เถียงว่านะครับ เราไม่เถียงนะครับว่า ซัลเฟอร์นี่เห็นไหมเป็นบวก1โอเค เพราะว่า En ต่ำกว่า ถูกไหม แต่ไนโตรเจนน่ะ En สูงเป็นลบก็จริงแต่เป็นลบตั้งลบ2แน่ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ลูกสังเกตดูนะครับธาตุคาร์บอนกับซัลเฟอร์ ธาตุคาร์บอนนี้นะครับ En ต่ำกว่าซัลเฟอร์ เพราะนั้น คาร์บอนควรจะเป็นบวก ส่วนซัลเฟอร์ควรจะเป็นลบ แต่ดันซัลเฟอร์ก็ดันเป็นบวกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะนั้นโครงสร้าง C เนี่ยจึงไม่ค่อยจะเหมาะสม ด้วยเหตุผลประการราชนีนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงเลือกโครงสร้าง B นั่นเองนะครับ เห็นไหม formal charge ต่ำๆ En สูงก็ประจุลบ โอเคไหมครับ ต่อมาอันนี้อ่านว่าไทโอไซยาเนตต่อ C ต่อมานะครับ CNO ลบ เรียกว่า cyanate ion อ่ะ มาหา formal charge ของสารตัวนี้กันเลยครับ formal charge ของเขาจะเป็นอะไรบ้างลูกๆครับ มาพิจารณากันเลยนะครับ หลักการนะครับ เอา valence electron valence electron ก็คือหมู่ เอาหมู่ตั้งลบด้วยสิ่งที่มันล้อมรอบก็คือเอาจุดกับขีดบวกกันแล้วไปลบหมู่หรือลบ valence นั่นเองอันเดียวกันนะ คาร์บอนหมู่ 4 เอา 4 ตั้ง จากนั้นนับจุดนับขีดครับ 4 จุดอีก 2 ขีดก็เป็น 6 ก็4ลบ6ได้ลบอะไรลูก ได้ลบ2จากนั้นไนโตรเจนหมู่ไหนลูกหมู่ 5 แล้วมีกี่ขีดครับ 4 ขีด อันนี้ไม่มีจุดไม่เป็นไร ก็5ลบ4เหลือ 1 ก็บวก 1 จากนั้นออกซิเจนลูกหมู่อะไร หมู่ 6 กี่จุด 4 จุด 2 ขีดก็เป็น 6 6ลบ6ได้ 0 ครับ จากนั้นโครงสร้าง B ดูต่อเลยนะครับลูกครับ คาร์บอนครับหมู่ 4 เอา 4 ตั้ง จากนั้นกี่แขน 3 แขนอีก 2 จุดเป็น 5 ก็เอา4ลบ5ได้ลบอะไรลูก ได้ลบ1นะครับ จากนั้นไนโตรเจนหมู่ 5 เอา 5 ตั้ง จากนั้นมีกี่ขีด 3 ขีด อันนี้อีก 1 ขีดเป็น 4 ขีด 5ลบ4ได้บวก1นะครับ และสุดท้ายครับ ออกซิเจนครับ หมู่ 6 เอา 6 ตั้ง จากนั้นกี่จุดครับ 6.1 ขีดเป็น 7 6ลบ7ได้ลบ1นี่สุดท้ายครับ โครงสร้าง 4 มาดูกันเลย คาร์บอนหมู่ไหนลูก คาร์บอนหมู่ 4 เอา 4 ตั้ง แต่กี่จุด 6.1 ขีดเป็น 7 ก็4ลบ7ได้ลบ3จากนั้นไนโตรเจนหมู่ 5 เอา 5 ตั้ง 3 ขีด อันนี้อีก 1 ขีดเป็น 4 5ลบ4ได้บวก 1นะครับ จากนั้นลูกดูต่อครับ ออกซิเจนหมู่ 6 เอา 6 ตั้ง 3 ขีด 2 จุดเป็น 5 6ลบ5ได้บวก 1 โอเคนะครับ ลูกครับ ลูกก็จะได้ formal charge ของแต่ละโครงสร้างออกมาแล้ว ต่อไปครับ โครงสร้างไหนเหมาะสมที่สุดนะครับนี่นะครับโครงสร้างไหนจะเหมาะสมที่สุดนะลูกนะ อันดับแรกครับ มันเป็นประจุลบ ผลรวม formal charge ควรจะได้ลบด้วย ถูกไหมลูก มันก็เป็นเห็นไหมลบ2บวก1ก็ได้ลบ1นะครับ ลบ1ลบ1เป็นลบ2บวก1ก็ได้ลบ1นะครับ ลบ3อันนี้บวก1บวก1ก็ได้ลบ1โอเค ทีนี้ลูกเช็คคำตอบคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนที่จะเหมาะสมที่สุดครับ A B and C คำตอบคือ B นะคะปิ้งปองปิ้งปองปิ้งปองทำไมถึงเป็น B เรามาดูเหตุผลกัน ข้อ1นี่รับไม่ได้เลยครับ3ธาตุนี้ลูกพบว่าธาตุไหน EN สูงสุดครับออกซิเจน เพราะนั้นออกซิเจน EN สูงสุด formal charge ควรจะเป็นประจุลบ แต่เนี่ยคาร์บอนดันมาเป็นลบ ไม่เอา โอเคนะ โครงสร้าง C ล่ะ ก็เหมือนกันครับ อธิบายเดียวกันเลย ออกซิเจน EN สูงสุดควรจะเป็นลบ แต่ C ดันมาเป็นลบแทน ออกซิเจนดันมาเป็นบวก ก็ไม่เอา เพราะนั้นโครงสร้าง B จึงเหมาะสมที่สุด เหมาะสมยังไงสังเกตนะครับ ลูกสังเกตนะครับ ลูกจะพบว่าออกซิเจนนะครับ EN สูงเป็นลบก็จริง คาร์บอนก็ยังถือว่าเป็นลบนะครับ แต่จริงๆนะครับก็เป็นลบเพราะว่าคาร์บอนเป็นลบเนี่ย แต่ก็มาดูที่ไนโตรเจนด้วย ไนโตรเจนเป็นบวกอะไรลูก เป็นบวก1ซึ่งไนโตรเจนนะครับเป็นบวก1ส่วนคาร์บอนเป็นลบ1แต่ออกซิเจนก็เป็นลบอะไรลูกลบ1เพราะนั้นถ้าที่ EN สูงที่สุดเนี่ยควรจะมี formal charge ที่เป็นไงครับลูกครับ สูงที่สุด เอ้ยไม่ใช่สูงที่สุด ควรจะเป็นลบ ซึ่งมันขัดแย้งกับข้อ 1 กับข้อ A กับข้อ C เพราะนั้นเราจึงเลือก choice อะไรครับลูกครับ choice B น่าจะเหมาะสมที่สุด แม้ว่านะครับลูกสังเกตนะคาร์บอนอ่ะ EN ต่ำกว่าไนโตรเจน แต่มันยังติดลบอ่ะโอเคปะแต่เราที่ดูที่ค่า EN สูงๆก่อนนะครับ เป็นหลักนะ เพราะนั้น B น่าจะเหมาะสมที่สุด ส่วน A กับ C เหตุผลเดียวกันครับออกซิเจน EN สูง แต่ดันไม่ติดลบอ่ะโอเคเปล่าเพราะนั้น B ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เห็นไหมวิธีพิจารณาโครงสร้างเนี่ยลูกก็เขียนโครงสร้างมาทั้งหมดก่อน จากนั้นอันไหนที่มันรับไม่ได้ก็ตัดทิ้งตัดทิ้งจนเหลือโครงสร้างสุดท้าย มันก็จะเหมาะสมที่สุดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับลูกครับ ทีนี้ครับลูกดูอีก 4 ตัวครับอ่ะ4ตัวเนี้ยคุณครูจะให้ลูกพยายามเขียนโครงสร้างของเขา แล้วก็เขียน formal charge ของเขาด้วยนะครับอ่ะลูกมาดูตัวแรกเลย NO 2บวกครับอ่ะนะครับรวม valence อิเล็กตรอนซิไนโตรเจนหมู่ 5 ใช่ไหมครับ เป็น 5 นะอ่ะออกซิเจนหมู่ 6 ก็เป็น 6 ครับ มี 2 อะตอม 6 2 เป็น 12 บวก 5 เป็น 17 17 แต่ตัวนี้เป็นไอออนบวกก็คือจ่ายอิเล็กตรอนไปกี่ตัว 1 ตัว 17 จ่ายไป 1 ก็เหลือ 16 ครับอ่ะอิเล็กตรอนเหลือ 16 นะ จากนั้นลูกเขียนไนโตรเจนกับออกซิเจนเลยครับ มี 2 ธาตุก็เขียนไปเลย 2 ตัว จากนั้นหลักการของเราก็บอกว่าธาตุที่ EN สูงเนี่ยจะครบ octet ก่อน เพราะนั้นออกซิเจนหมู่ 6 ถูกไหมครับ ก็ดึงของไนโตรเจนมา 2 ก่อน ครบ octet ก่อนนะครับเออโทษทีเรามีออกซิเจนอยู่ 2 อันอ่ะคุณครูก็เขียน 2 อันนี้นะ ออกซิเจนนี่นะ อันนี้เป็นอย่างนี้นะ โอเคนะ จากนั้นออกซิเจนนี่ก็เหมือนกันครับ ก็ดึงมาครบ octet ก่อน จากนั้นเติมอิเล็กตรอนครับ ที่อะตอมล้อมรอบก่อนใช่ไหมครับ ออกซิเจนเกิดไปแล้ว 2 คู่ก็เติมอีก 2 คู่ ออกซิเจนเกิดไปแล้ว 2 ก็เติมอีก 2 คู่ จากนั้นรวมอิเล็กตรอนซิมี 16 เติมอิเล็กตรอนไปเท่าไหร่ครับ อย่างละ 2 คู่ก็ 4 คู่ก็ 8 อิเล็กตรอน แล้วเกิดพันธะกี่ขีดครับ 4 ขีดก็ 8 อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนหมดไหมลูก หมดแล้ว จากนั้นลูกก็ใส่วงเล็บแล้วเขียนประจุบวก โอเคเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็จะได้แบบนี้นะครับ ลูกครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของ NO 2บวกทีนี้ลูกลองคำนวณ formal charge สิลูกคำนวณ formal charge คิดก่อนครับ ออกซิเจนหมู่ 6 ก็ 6 ตั้ง จากนั้นเอาจุดเอาขีดรวมกันแล้วเป็นลบ6นะครับ4จุด2ขีดก็ 6 6ลบ6เป็น 0 ถูกไหมลูกจากนั้นนะครับ ออกซิเจนด้านนี้เห็นไหมพันธะคู่เหมือนกันก็เป็น 0 เหมือนกัน ส่วนไนโตรเจนหมู่ 5 เอา 5 ตั้ง มีกี่ขีดครับ 4 ขีด5ลบ4ได้บวก 1 เห็นไหม0กับ0บวก1ได้บวก 1 โอเคป่ะ อันนี้คือ formal charge นะครับ จากนั้นลูกดูต่อครับดู NO ครับ โมเลกุลของ NO มาดูเลย รวมเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ครับไนโตรเจน5ออกซิเจน6รวมกันเป็น11แต่มันจ่ายมันเป็นบวกใช่ไหมจ่ายไป1ตัวเหลือเท่าไหร่ครับ11จ่ายไป1เหลือ10ตัวจากนั้นลูกเขียนนะครับ N กับ O จากนั้นให้ดูธาตุ En สูงก่อน En สูงจะครบ octet ก่อนเพราะนั้นธาตุออกซิเจน En สูงก่อนก็จะครบ octet ก่อนดึงของไนโตรเจนมา2ถูกไหมลูกจากนั้นลูกเอาเขียนอิเล็กตรอนล้อมรอบออกซิเจนให้ครบก่อนนะครับอันนี้มี2คู่ละก็เติมอีก2คู่ครบ octet ถูกไหมครับจากนั้นดูอิเล็กตรอนที่ไนโตรเจนจะได้รับนะ เรามี10ใส่ไปแล้ว4ใช่ไหมฮะเกิดพันธะอีก2คู่ นะครับใส่ไปแล้ว4เกิดพันธะ2คู่ก็4เพราะนั้น10ลบ4ลบ4เหลือ2เหลืออีก2อิเล็กตรอนใส่ที่ไหนครับใส่ไนโตรเจนนะครับ อ้าว แล้วลูกก็ดูต่อนะครับเอ๊ะพอใส่ไนโตรเจนปุ๊บลูกจะพบว่าไนโตรเจนไม่ครบ octet อะออกซิเจนครบ octet อันเดียวเลยอะใช่ป่ะลูกดูนะเห็นไหมอันนี้2ขีดก็4อิเล็กตรอน อันนี้อีก2ก็เป็น6ขาดอีก2จะครบ8ทำไงอะออกซิเจนก็เลยบอกว่าเอ้าฉันมีอิเล็กตรอนคู่เหลืออยู่นะจ๊ะ พอฉันเหลือฉันให้เธอไป1คู่จ้า เห็นไหมพอให้ไป1คู่ปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้เลยให้ไป1คู่ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับเห็นไหมฉันมีคู่เหลือ1คู่ฉันก็เลยให้เธอพอให้ปุ๊บก็ได้แบบนี้เลยครับลูกครับ เป็นพันธะ3ทันทีเลยนะครับ ก็ได้พันธะ3แบบนี้ นี่ เพราะนั้นทั้งสองคนก็ครบ octet happy ending นะครับลูกจำตัวนี้นะถ้าข้อสอบโรงเรียนที่แบบว่าอาจารย์คนไหนที่เขาแสบๆหน่อยเขาจะชอบเอาตัวนี้ไปออกข้อสอบครับลูกครับ เพราะตัวนี้เป็นพันธะ3นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ CO ก็เหมือนที่ครูบอกอะถูกไหมฮะอย่าง CO ก็เหมือนกันเนี่ย คาร์บออกซิเจนเนี่ย EN มากกว่าดึงอิเล็กตรอนไป2คู่ก่อนจากนั้นลูกเติมอิเล็กตรอนจะพบว่าอิเล็กตรอนของออกซิเจนมี2คู่แต่คาร์บอนเนี่ย มีแค่ คู่เดียวนะครับลูกก็รวมเวเลนซ์อิเล็กตรอนก่อนนะ คาร์บอน4ออกซิเจน6เป็น10เห็นไหมมี10เท่ากันเลย10ปุ๊บใส่ไปแล้ว6ถูกไหมอันเนี้ยอีก4ก็เป็น10เห็นไหมแล้วพอเป็น10ปุ๊บเนี่ยอิเล็กตรอนหมดละคราวนี้คาร์บอนนะไม่ครบ octet ครับลูกครับถูกไหมครับพอคาร์บอนไม่ครบ octet ทำไงออกซิเจนเหลือออกซิเจนก็เลยให้ ครับให้แล้วก็เกิดพันธะอะไรลูกพันธะ3ขึ้นมา โอเคนะครับพอให้ปุ๊บก็เกิดพันธะ3ขึ้นมาเลย นี่โอเคนะเพราะนั้นถ้าโรงเรียนไหนอาจารย์แสบๆหรือครูแสบๆเนี่ยเขาจะเอา2ข้อนี้ไปออกข้อสอบ แม่นๆเลยนะครับลูกพิจารณาแบบนี้เลยนะลูกจำไว้ครับธาตุคาบ2มันจะพยายามทำให้ตัวเองครบออกอะไร octet เพราะนั้นถ้าลูกเขียนพันธะแล้วมันไม่ครบ octet อ่ะลูกก็โยกอิเล็กตรอนที่อยู่ข้างๆเนี่ยมาทำให้มันครบ octet ซะโอเคไหม โอเคไหมอีกหนึ่งรอบนะมาดู NO2 อีกหนึ่งรอบครับเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นอย่างออกซิเจนเนี่ยโอเคอย่างเงี้ยโอเคออกซิเจนครบ octet แต่ไนโตรเจนก็คาบ2เหมือนกันแต่มันไม่ครบ octet อ่ะมันมีแล้ว6ถูกป่ะ2 4 6เพราะนั้นทำไงให้ครบ8อ่ะก็โยกอิเล็กตรอนของออกซิเจนเนี่ยที่มันครบ8เนี่ยมาสร้างเป็นพันธะ3ครับอย่างเงี้ยโอเคไหม เพื่อให้ octet ทั้ง2ตัว โอเคนะลูกนะ จากนั้นลูกครับดู formal charge ต่อครับ ลูกคำนวณ formal charge formal charge ก็คือเอาเวเลนซ์อิเล็กตรอนตั้งนะครับ ลบขีดกับจุดรวมกัน ดูไนโตรเจนก่อน3ขีด2จุดก็เป็น5ไนโตรเจนก็อยู่หมู่5 5ลบ5ได้เท่าไหร่ลูก ได้0จากนั้นดูออกซิเจนต่อ ออกซิเจนหมู่6เอา6ตั้ง จากนั้น3ขีด2จุดก็เป็น5 6ลบ5ได้บวก1เห็นไหม0กับบวก1รวมกันก็ได้ประจุบวก1นั่นเอง โอเคนะลูกนะ ต่อมาดู S2 2ลบครับ S2 2ลบ ลูกดูนะครับซัลเฟอร์หมู่ไหนครับ หมู่6เพราะนั้นรวมเวเลนซ์อิเล็กตรอนก่อน 6 มี 2 อัน 6 2 เป็น 12 แต่ 12 ตรงนี้เป็นประจุลบ2ลบก็คือรับอิเล็กตรอนมาอีก 2 ตัว 12 รับมา 2 ก็เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 14 นะครับ เป็น 14 จากนั้นลูกก็เขียนครับซัลเฟอร์กับซัลเฟอร์2อะตอม ซัลเฟอร์กับซัลเฟอร์2อะตอมซัลเฟอร์หมู่6ต้องการกี่ตัวครบ8นะ2ตัวครบ8ถูกไหมลูกอ่ะ2ตัวครบ8ลูกก็ใส่2แขนอย่างเงี้ยจากนั้นลูกเอาอิเล็กตรอนมาเติมล้อมรอบครับ อันนี้2ก็ เติมอีก2คู่ อันนี้2ก็เติมอีก2คู่ พอลูกเติมอีก2คู่ ลูกนับอิเล็กตรอนครับ อันนี้เติมไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อิเล็กตรอนที่เป็นคู่เนี่ย2 1 2 4 6 8 ก็ลบ8แล้วลบด้วยที่สร้างพันธะอีกเท่าไหร่ลูก สร้างพันธะอีกเท่าไหร่ลูก อีก2ขีด2ขีดก็4อิเล็กตรอนก็ลบไป ก็หมดไหมครับ เหลือ2อิเล็กตรอน อ้าว ถูกไหมครับ4กับ8เป็น4กับ8เป็น12เหลือ2อิเล็กตรอน อ้าว แล้ว2อิเล็กตรอนนี้ลูกจะใส่ตรงไหนล่ะ เห็นไหม เพราะนั้นพอลูกทำพันธะคู่ไม่ได้นะครับ หลักการง่ายๆนะ ลูกก็ลบพันธะคู่ออก พอลูกลบพันธะคู่ออกปุ๊บเนี่ย ลูกก็จะเอาอิเล็กตรอนที่เหลือเนี่ยมาใส่ได้ครับ พอลบพันธะคู่ออกปุ๊บหมายความว่า ลูกก็เอา2เนี่ยมาใส่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ลูกลบพันธะคู่ออก หมายความว่าลูกก็ย้ายพันธะคู่มาใส่ตรงนี้แทน มันก็จะครบครับ มันก็จะได้แบบนี้ครับ เห็นไหมซัลเฟอร์ก็ครบ octet ทั้ง2อะตอมเลยนะ2 4 6 8 เห็นปะอันนี้ก็2 4 6 8 เวลาลูกลบพันธะคู่ออกไปนะ เอามาเติมตรงนี้ แล้วเอา2ที่เหลือมาใส่ตรงนี้ เห็นไหม ก็ครบ8อ่ะ ประจุก็2ลบนะครับ ประจุก็2ลบ ทีนี้คำนวณ formal charge ครับลูกครับ คำนวณ formal charge นับขีดนับจุดนะ